สวัสดีครับ ผมอาเต๋านะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องนะครับอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนการใช้งานนะครับ แต่ผมจะมาพามาแนะนำกับเจ้า XLT นะครับ ปี 2021 นะครับโฉมใหม่นั่นเองนะครับ ก็อยู่เนี่ยด้านหลังผมนะครับ เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเจ้า XLT ปี 2021 นี้นะครับ มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับไปเราไปดูกันครับ นี่ครับแล้วนี่คือหน้าตาเจ้า XLT ปี 2021 นั่นเองนะครับ เป็นไงครับ สวยหรูนะครับ ดูดุดันด้วยนะครับ ทั้งสวยทั้งหรูแล้วก็มีความดุดันด้วย ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ดีไซน์สปอร์ตเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับ เป็นเหมือนตะแกรงนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือมาพร้อมกับตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านข้างๆนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ ยังคงไว้ซึ่งความโครเมียมอยู่นะครับ สวยหรูครับ ในส่วนของไฟก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างนะครับ แล้วก็พุ่งได้ไกลนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้านะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ว่าด้านข้างเนี่ยมีความพิเศษอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ จากที่สังเกตนะครับ สังเกตไหมครับว่า ทุกๆอย่างนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยคือเน้นเรื่องของเพิ่มความพันดุดันนั่นเอง นะครับ สังเกตจากที่ล้อครับจุดแรกนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ 17 นะครับผม สีดำนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ สวยงามครับ คือลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อก็สวยแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ยางเดิมนะครับ ล้อตัวนี้สวยๆไปเลยวิ่งเงียบๆนะครับ สบายๆ แล้วก็มากันที่ตัวด้านข้างนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งก็คือตัวแก้มข้างนะครับ แก้มข้างยังให้เป็นสีโครเมียมนะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวกระจกนะครับ แล้วก็ตัวมือจับนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดแล้วนะครับ หลายๆคนที่ชอบไป ครอบสีดำนะครับ ไม่ต้องแล้วครับ มากับตัวรถติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ สีดำเงานะครับ สวยงาม บันไดข้างนะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ สวยหรูครับ สีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเต็มๆนิดนึง นะครับ ดูด้านข้างเต็มๆนี่ครับ หน้าตาด้านข้างนะครับ จริงๆผมว่าในส่วนของรุ่น XLT ตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องแต่งนะขับเดิมๆก็ดูดีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดุแล้วแล้วก็ดูสวยด้วยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง XLT นะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตัวเรื่องของ กันชนครับ กันชนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันครับ โอ้โหดูดุมากเลยนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ4จุด นะครับเซ็นเซอร์กะระยะ4จุดนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผมบอกเลยว่าภายในเนี่ยว้าวแน่นอนครับ นี่ครับผม ภายในครับ เบาะนะครับตอนนี้นะครับรุ่น XLT นะครับเบาะจะให้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับนี่ครับด้านหลังครับโอ้โหสวยงามครับ เบาะหนังสีดำครับผม นี่เลยครับ นี่ครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับซิงค์ใหม่นะครับ หน้าจอ8นิ้วนะครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เช่นเดียวกันครับ นะครับ และไฮไลท์ที่สุดเลยครับนี่เลยครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ผมชี้ให้ดูครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ ESP ครับระบบป้องกันการลื่นไถลของรถยนต์นะครับแล้วก็มีระบบ traction control นะครับป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับรวมถึงระบบ ROM นะครับ ROM นะครับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนั่นเอง เทคโนโลยีที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับปกติแล้วจะอยู่ในตัวท็อปก็คือตัว Wildtrak นะครับแต่ตอนนี้ถูกจับมาใส่ครับในรุ่นของ XLT เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหใครซื้อรุ่น XLT เนี่ยบอกเลยว่า คุ้มครับระบบความปลอดภัยเต็มๆนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมาที่ผมพูดมานี้ในรุ่น XLT นะครับ จะเพิ่มมาในส่วนของตัว4ประตูนะครับสำหรับคนที่ใช้ XLT 4 ประตูนะครับตัวใหม่นะครับ สำหรับเจ้า XLT 4 ประตูนะครับตัวใหม่ตัวนี้นะครับสวยดุดันนะครับน่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยนะครับที่เพิ่มมาอย่างครบครันทีเดียวนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ใครที่นะครับอยากจะสนใจอยากจะสอบถามราคานะครับ สอบถามว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรุ่นของตัวอื่นๆนะครับใน Ford Ranger นะครับ ว่าเรามีรุ่นใหม่อะไรกันบ้างนะครับ รวมถึงไฮไลท์ที่เป็นรุ่นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ